เดี๋ยวเรามา test กล่องประดับกันนะครับ ด้วยความที่หลาย ๆ คนอยากให้ประดับถูก ผมว่ากิจกรรมเนี้ยอาจจะประดับถูก เพราะฉะนั้นปะกับกล่องประดับก่อนเลยดีกว่าครับ50 กล่อง 200,000 Force Gem จริง ๆ มันได้ของแทบทุกอย่างของประดับเลยนะ เหมือนกล่องที่ใช้ Arc Gem มาแหละแต่ตอนนี้มูลค่ามันอยู่ประมาณ 20 บาท กล่องหนึ่งบวกลบนิดหน่อยจะอยู่ประมาณ 20 บาทนะครับ จะอยู่ประมาณ 20 บาทนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู rate กันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ลุย
สำหรับใครที่ฟาร์ม Cabal แต่มีมือถือเพียงเครื่องเดียว และกังวลว่าเครื่องร้อน แบตเสื่อม โทรศัพท์พัง วันนี้ผมขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่ทำให้เรื่องของการฟาร์มเป็นเรื่องที่ง่ายและโคตรสะดวก UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่สามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้แบบทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือ ปิดคอม แบตหมดโทรศัพท์พัง ตัวเกมยังคงฟาร์มให้เราอยู่นั่นเอง UgPhone ราคาเพียงเริ่มต้นวันละ 10 บาท ใครที่อยากลองใช้แนะนำแพ็กเกจ GVIP แพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 2 บาท แต่การใช้งานจะลื่นและสนุกมากกว่าเดิม ลิงก์โหลดใต้คลิปได้เลย แต่อย่าลืมกรอกโค้ด VRVSCH รับส่วนลด 20 บาท หรือต่อเวลาฟรี ใครอยากสบายโหลดเลย เปิดหู เปิดตา เปิดใจ โหลดมาใช้ UgPhone แอปบอทในมือถือ 24 ชั่วโมง แม้จะปิดมือถือหรือล็อกหน้าจอก็ตาม โคตรสะดวกใช้งานง่าย แถมมีทดลองใช้บริการฟรี หมดปัญหาเรื่องแบตเสื่อมติดโซเชียล เพียงคุณใช้ UgPhone ค่าบริการเริ่มต้นเพียง 8 บาท ถูกกว่าการซื้อมือถือมาบอทหลายเท่า ใช้ได้ทั้ง iOS และ Android ดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิป รับเพชรฟรี 488 เพชร เอาไปลดราคาได้ 35 บาท อย่าลืม อย่าพลาดดาวน์โหลดกันเลย
เพลงมาแล้ว ผมบอกได้คำเดียวว่าเพลงนี้มายังไงก็รวยแน่นอน คนอื่น ALZ กูเล่นประดับเลย สาธุหาอะไรอมิตาพุทธ อามิตาพุทธ หุย โหคนดำ เฮ้ เอ้ย เฮ้ย rate ก็ไม่ได้เน่ามากนะ ยังมีเอฟเฟกต์ตรง effector ให้เห็นนะ ถ้าดูจากอันนั้นแล้วขน โหผมว่า rate มันก็ เฮ้ยขัดกาขนขาวออกไม่ได้เยอะมากเลยนะเว้ยสังเกตดิ ยังมีสีอื่นให้เห็นน่ะ มีทรงอย่างนี้มีทรง เชี่ยตอนแรกคิดว่าเปิดมานี่คือจะขาวจั๊วะทุกคนคิดกันใช่ไหมแม่งขาวจั๊วะ มีทรง เฮ้ย ไอ้เหี้ยขนดำเหรอคะกูว่ากิจเนี่ยขนดำกูว่าขนดำมันออกเป็นผิดปกติไม่รู้ว่าเยอะชิบหายเลย นี่ไงสมพรปากไอ้สัสเอ้ย หรือว่ากูแค่ดวงดี หรือว่าแค่ดวงดียังไม่จบ นี่อีก200,000ไป100กล่องไป100กล่องไป กล่องซื้อได้ตรงนี้นะครับกด shop นะครับแล้วก็ random box ตรงนี้ครับอาจารย์ random box ตรงนี้เลยนะครับ ปะ เราเล่นของไทยดีกว่า สาธุ ผมว่า rate ขนดำแม่งโคตรเยอะ ขนดำมาออกกิจอะ แต่ effector อื่นแม่งจะบอกนะไอ้ห่าทาริส ขนทองทาริสขนดำ ขนดำออกเยอะมากดูจาก rate 20ไปเลย ทาริส ขนดำออกเยอะมาก ใช่ขนดำแบบเยอะมาก คอออกประมาณหนึ่งแต่ effector ของแพงไม่ออกเลย sapphire ruby แล้วก็ขนทองไม่มีนะครับ แต่ก็ได้ทาริสมาอันหนึ่ง100กล่องประมาณนี้ใน100กล่อง